Pokemon Go หนึ่งในเกม AR บนมือถือที่โดดเด่นและรับความนิยมมากที่สุด แต่ปัจจุบันมันก็มีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้ตัวเกมนั้นเสื่อมความนิยมลงเรื่อย ๆ แถมในตอนนี้ก็ยังมีข่าวได้ว่า ทีมพัฒนาอย่าง Niantic ได้มีการขายกิจการให้กับทางกลุ่มทุนซาอุไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดของ Pokemon Go จากจุดสูงสุด สู่จุดต่ำสุดเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ตั้งแต่ที่เกมมือถือเริ่มกลายเป็นที่นิยมบนตลาดโลก มันก็ทำให้ทีมพัฒนาหน้าใหม่ ต่างก็ริเริ่มสร้างสรรค์แนวเกมรูปแบบใหม่ออกมาเรื่อยๆ เพื่อตอบสนองกับความต้องการในตลาดเกมมือถือที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในแนวเกมที่แปลกใหม่ไม่น้อย ก็คือ AR นั่นเองสำหรับ AR หรือว่า Augmented Reality มันก็เป็นเทคโนโลยีที่นำโลกเสมือนมาซ้อนทับกับโลกความเป็นจริง ผ่านอุปกรณ์ดิจิตอลอย่างสมาร์ทโฟนหรือแว่นตาอัจฉริยะ โดยผู้เล่นจะเห็นภาพจากกล้องจริงภายในโลก แต่บนหน้าจอจะมีวัตถุ เสียง หรือสิ่งแวดล้อมเสมือนที่ถูกใส่เข้ามาแบบเรียลไทม์ราวกับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีอยู่จริงในสถานที่ตรงหน้า ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงทีมพัฒนาที่สร้างเกม AR ได้อย่างยอดเยี่ยม มันก็คงเป็นทีมไหนไปไม่ได้ นอกจาก Niantic ซึ่ง Niantic เนี่ยเป็นบริษัทผู้พัฒนาเกมจากสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อเสียงในด้านการสร้างเกมแนว AR โดยบริษัทนี้เริ่มต้นในปี 2010 ในฐานะทีมพัฒนาภายในของ Google ก่อตั้งโดยจอห์นแฮงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เคยอยู่เบื้องหลังการสร้าง Google Earth มาก่อน จุดเริ่มต้นของ Niantic นั้นก็มาจากแนวคิดที่อยากให้เทคโนโลยีช่วยผู้คนไปสำรวจโลกแห่งความเป็นจริง แทนที่จะอยู่แต่หน้าจอไปวันๆ โดยเกมแรกที่บริษัทสร้างขึ้นเลยก็คือ Ingress ในปี 2012 ซึ่งเป็นเกมแนว AR ที่ผู้เล่นต้องออกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อยึดพลังงานและจุดสำคัญในเมืองจริงๆ ตัวเกมเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมในหมู่คนรักเทคโนโลยี และผู้เล่นเกมทั่วๆไป เพราะมันเปลี่ยนมุมมองการเล่นเกมจากที่ต้องเล่นเฉยๆ อยู่กับที่ให้กลายมาเป็นการเดินทางออกไปเล่นข้างนอก หรือจะพูดแบบเป็นมีมได้ว่ามันเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นได้ออกไปแตะหญ้าจริงๆ ก็ได้ ต่อมาในปี 2015 Niantic ก็ได้แยกตัวออกมาจาก Google กลายเป็นบริษัทอิสระอย่างเต็มตัว ยังไงก็ตามแต่แนวคิดเกม Pokemon Go เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากบริษัทนี้แต่อย่างใดแต่ว่ามันเกิดมาจากซาโตรุ อิวาตะจาก Nintendo และซึเนคาสุ อิชิฮาระจาก The Pokemon Company โดยเดิมทีนั้นแนวคิด Pokemon Go มันเกิดขึ้นในช่วง April Fool Day ที่ทำร่วมกับ Google ภายใต้ชื่อว่า Google Map Pokemon Challenge ซึ่งมันก็เป็นการให้ผู้ใช้เนี่ยตามจับโปเกมอนที่ซ่อนอยู่แผนที่ในโลกจริง ผ่านแอป Google Map โปรเจกต์นี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และทำให้อิชิฮาระเนี่ยมองเห็นศักยภาพของการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง มาผสมกับจักรวาลของโปเกมอนอย่างจริงจัง และก็ต้องบอกเลยว่าอิชิฮาระเองก็เป็นแฟนตัวยงของเกม Ingress ที่พัฒนาโดยบริษัท Niantic อยู่แล้วมันเลยทำให้เขาเนี่ยเห็นว่าคอนเซปต์ของเกมนี้เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับแนวทางซีรีส์ของโปเกมอน และนั่นจึงเกิดเป็นไอเดียที่นำเทคโนโลยีดังกล่าว มาสร้างเป็นเกม Pokemon Go ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะเกิดการร่วมมือกันเพื่อสร้างโปรเจกต์นี้ให้เกิดขึ้น ระหว่าง Nintendo Niantic และก็ The Pokemon Company เมื่อโปรเจกต์เริ่มขึ้นในปี 2015 Niantic ใช้เทคโนโลยีและข้อมูลจาก Ingress เป็นพื้นฐาน โดยนำจุด Portal ในเกมเก่ามาเปลี่ยนเป็น PokeStop และก็ยิมในเกม Pokemon Go ระบบเกมถูกออกแบบมาให้ผู้เล่นต้องออกไปเดินทางในโลกจริง เพื่อจับโปเกมอนที่ปรากฏผ่านกล้องโทรศัพท์ด้วยเทคโนโลยี AR ตัวเกมเนี่ยยังใช้ข้อมูลจาก Google Map เพื่อสร้างภูมิประเทศจำลอง ให้โปเกมอนปรากฏเฉพาะในพื้นที่ที่เหมาะสม เช่นโปเกมอนธาตุน้ำจะปรากฏใกล้กับแม่น้ำหรือว่าทะเล ส่วนโปเกมอนธาตุหญ้าก็จะอยู่ในสวนสาธารณะ หรือพื้นที่สีเขียวเป็นต้น อย่างไรก็ตามการพัฒนาเกมนี้ก็เผชิญกับความท้าทายอยู่พอสมควร เพราะในช่วงแรก Niantic ต้องรับมือกับปัญหาทางเทคนิคหลายต่อหลายเรื่อง ทั้งในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับผู้เล่นจำนวนมหาศาลจากการ sync ข้อมูลแบบเรียลไทม์และการปรับให้เกมสามารถรันได้บนสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่น นอกจากนี้ทีมพัฒนาก็ยังใช้ระบบ Kubernetes ซึ่งเป็นระบบ Open Source ของ Google สำหรับจัดการกับเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ แต่เนื่องจาก Pokemon Go มีผู้เล่นจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปัญหาหลายอย่างในระบบนี้จึงถูกค้นพบ และต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนระหว่างการพัฒนา ในด้านของ gameplay นั้นเกม Pokemon Go ก็เป็นเกมแนวมือถือ AR ที่ผสมระหว่างโลกเสมือนกับโลกความเป็นจริงได้อย่างลงตัว ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ต้องออกเดินทางไปในโลกจริง เพื่อจับโปเกมอนผ่านหน้าจอโทรศัพท์ เกมนี้แตกต่างจากเกมโปเกมอนภาคก่อนๆอย่างสิ้นเชิง เพราะแทนที่ผู้เล่นจะนั่งอยู่หน้าจอแล้วบังคับตัวละครในเกม แต่ Pokemon Go ให้ผู้เล่นต้องออกไปเดินจริง เพื่อสำรวจพื้นที่รอบตัว และค้นหาโปเกมอนที่ซ่อนอยู่ในตามสถานที่ต่างๆในชีวิตประจำวัน เมื่อผู้เล่นเดินทางไปถึงจุดที่โปเกมอนปรากฏตัวขึ้น หน้าจอมือถือเนี่ยก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดจับโปเกมอน โดยใช้กล้องมือถือแสดงภาพในโลกจริง พร้อมด้วยการซ่อนภาพโปเกมอนเข้าไปทำให้ดูว่าโปเกมอนตัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเราแบบจริงๆ ผู้เล่นต้องใช้โปเกบอลซึ่งเป็นลูกบอลพิเศษในการจับโปเกมอน โดยการปัดนิ้วบนหน้าจอเพื่อโยนบอลไปให้แม่นยำ การจับโปเกมอนในเกมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ดวงเท่านั้น แต่ยังอาศัยจังหวะ การเล็งและความแม่นของผู้เล่น สิ่งที่ทำให้ Pokemon Go พิเศษเลยก็คือการเชื่อมโยงเกมเข้ากับสถานที่จริง ผ่านระบบ GPS และแผนที่ Google Map ซึ่งทำให้ทุกจุดบนโลกกลายเป็นพื้นที่เล่นได้จริง เกมจะมีจุดที่เรียกว่า PokéStop และก็ยิมกระจายอยู่ตามสถานที่สำคัญ เช่นวัด โรงเรียน หรือว่าตึกสำคัญ PokéStop จะเป็นจุดที่ผู้เล่นสามารถหมุนเพื่อรับไอเทมได้ เช่นโปเกบอล potion หรือว่าไข่โปเกมอน ส่วนยิมเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผู้เล่น สามารถส่งโปเกมอนไปต่อสู้กับทีมอื่นเพื่อยึดพื้นที่ของตัวเองได้ ในตอนแรกเกมนั้นผู้เล่นต้องเลือกเข้าร่วมใน 3 ทีม ได้แก่ทีม Valor หรือว่าทีมสีแดง ทีม Mystic หรือว่าทีมสีน้ำเงิน และทีม Instinct หรือว่าทีมสีเหลืองนั่นเอง ซึ่งแต่ละทีมก็จะมีหัวหน้าประจำและสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป การแข่งขันระหว่างทีมเหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นคอมมูในโลกจริงขึ้นมา อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือระบบฟักไข่โปเกมอน ซึ่งต้องอาศัยการเดินเท้าจริง เพื่อให้ไข่ฟักออกมาเป็นโปเกมอน ผู้เล่นต้องใส่ไข่ไว้ในเครื่องฟัก และเดินตามระยะทางที่กำหนด เช่น 2 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร หรือว่า 10 กิโลเมตร ระบบนี้ช่วยกระตุ้นให้ผู้เล่นลุกออกจากบ้านและขยับร่างกายมากขึ้น ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของเกมที่ส่งเสริมการออกกำลังกายไปพร้อมๆกับความสนุกของตัวเกม นอกจากนี้ Pokemon Go ก็ยังมีระบบ Raid Battle ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นร่วมมือกันต่อสู้กับโปเกมอนระดับบอสในยิม ซึ่งมักจะเป็นโปเกมอนในตำนาน เช่นมิวทูหรือว่าเรควอนซ่า การต่อสู้แบบนี้ต้องอาศัยการวางแผน การจับจังหวะ และการร่วมมือกันกับผู้เล่นคนอื่นในพื้นที่เดียวกัน เมื่อชนะก็จะมีโอกาสได้จับโปเกมอนบอสตัวนั้นเป็นของตัวเองได้ ในแง่ของการพัฒนาตัวละครโปเกมอนนั้น ผู้เล่นสามารถเพิ่มพลังกับโปเกมอนโดยการสะสม candy หรือว่า Stardust ซึ่งได้จากการจับโปเกมอนซ้ำๆหรือส่งโปเกมอนไปให้ศาสตราจารย์ในการอัปเกรดเหล่านั้นทำให้โปเกมอนผู้เล่นแข็งแกร่งขึ้น เพราะสำหรับการต่อสู้ในยิมหรือว่าการแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นในโหมด PVP ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง นอกจากนั้นเนี่ย Pokemon Go ยังมีอีเวนต์พิเศษที่จัดเป็นช่วงๆ เช่นอีเวนต์ตามฤดูกาลวันครบรอบ หรือว่าเทศกาลต่างๆ ซึ่งมักจะมีโปเกมอน rare ๆทั้งหลาย ปรากฏให้จับเฉพาะในช่วงเวลาพิเศษเท่านั้น แถมแต่ละกิจกรรมก็จะมีรางวัลพิเศษให้ผู้เล่นที่เข้าร่วมอีกด้วย อีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นคือระบบ Adventure Sync ที่สามารถนับจำนวนก้าวของผู้เล่นได้ แม้จะปิดแอปอยู่ก็ตาม ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยยังสามารถฟักไข่หรือว่าสะสมระยะทางสำหรับรางวัลได้ในขณะทำกิจกรรมอื่นในชีวิตประจำวัน เช่นการเดินไปทำงานหรือว่าวิ่งออกกำลังกายนั่นเอง สุดท้าย Pokemon Go ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปี 2016 และกลายเป็นกระแสระดับโลกภายในไม่กี่วัน ผู้คนนับล้านทั่วโลกออกจากบ้านเพื่อไปจับโปเกมอนตามสถานที่จริง เกิดภาพผู้คนรวมตัวกันในสวนสาธารณะ และจุดสำคัญต่างๆเพื่อเล่น หรือไม่ก็ภาพที่ลุงชาวจีนไทเปปั่นจักรยานพร้อมกับมือถือหลายเครื่อง เพื่อตามหาโปเกมอน นี่มันกลายเป็นมากกว่าเกม แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม ที่เปลี่ยนวิธีที่ผู้คนมองการเล่นเกมบนมือถือไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดตัวให้เล่น Pokemon Go ได้รับความนิยมดาวน์โหลดจากผู้เล่นทั่วโลกมากกว่า 10 ล้านครั้งภายใน 7 วัน ซึ่งทำลายสถิติของเกมมือถือทุกเกมที่เคยมีมา และภายในเดือนเดียวก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100 ล้านครั้งทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ Pokemon Go กลายเป็นกระแสก็มาจากความเรียบง่าย แต่แปลกใหม่ของแนวคิดออกไปจับโปเกมอนในโลกความเป็นจริง ผู้คนจำนวนมากออกเดินตามถนนสวนสาธารณะ และสถานที่สำคัญ เพื่อจับโปเกมอนด้วยกันจนเกิดภาพแปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเช่นกลุ่มคนหลายร้อยคนรวมตัวกันในจุดเดียว เพราะมีโปเกมอนหายากปรากฏขึ้น หลายเมืองต้องออกมาประกาศขอให้ผู้เล่นระมัดระวังการข้ามถนน หรือเข้าไปในพื้นที่ส่วนบุคคล แต่ในขณะเดียวกันร้านค้าธุรกิจต่างๆ กลับมองเห็นโอกาสทางการตลาดจากกระแสนี้ ไม่นานหลังจากการเปิดตัวแบรนด์ใหญ่หลายแห่งก็ได้เข้ามา collab กับ Niantic เพื่อใช้ Pokemon Go เป็นเครื่องมือในการดึงดูดลูกค้า เช่นร้านกาแฟ Starbucks ในสหรัฐอเมริกา ที่ประกาศร่วมมือกับเกมในเดือนธันวาคม 2016 โดยเปลี่ยนสาขากว่า 7,800 แห่งให้กลายเป็น PokéStop หรือว่ายิมแทน พร้อมขายเมนูพิเศษอย่าง Pokemon Go Frappuccino ส่วนแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นก็จับมือกับ Niantic เช่นกัน โดยมีสาขากว่า 3,000 แห่งทั่วประเทศ ถูกใช้เป็น PokéStop หรือว่ายิม ซึ่งเป็นการร่วมมือเชิงธุรกิจครั้งใหญ่และครั้งแรกของเกม ซึ่งช่วยดึงลูกค้าเข้าร้านอย่างมหาศาล ด้วยความสำเร็จทั้งในด้านของจำนวนผู้เล่นและความร่วมมือทางธุรกิจ มันก็ทำให้รายได้ของ Pokemon Go ในปีแรกพุ่งสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ภายในเวลาไม่ถึง 6 เดือน เกมสามารถทำรายได้มากกว่า 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปีต่อๆมาเกมก็ยังคงรักษารายได้เฉลี่ยต่อปีหลายร้อยล้านดอลลาร์ แม้ว่ากระแสความนิยมเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปจากปีแรก แต่ฐานผู้เล่นที่เหนียวแน่นและกิจกรรมใหม่ๆที่Niantic เพิ่มเข้ามา เช่นอีเวนต์จับโปเกมอนพิเศษ ระบบ Raid Battle และกิจกรรมในเมืองใหญ่ทั่วโลกที่เรียกว่า Pokemon Go Fest ที่ช่วยให้เกมเนี่ยยังคงมีชีวิตชีวาและสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงปี 2019 Niantic ประกาศว่าตัวเกม Pokemon Go มีผู้เล่นทั่วโลกมากกว่า 1,000 ล้านบัญชี และมียอดผู้เล่นประจำเดือนอยู่ที่ราว 60-80 ล้านคนทั่วโลก ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้น ในแง่รายได้ Pokemon Go ทำรายได้รวมทั้งหมดทะลุ 6,000 ล้านดอลลาร์ ภายในเวลาไม่ถึง 7 ปี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ทำเงินที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นรองเพียงแค่เกมยักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง Honor of King และก็ Genshin Impact เท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Pokemon Go ยังมีอิทธิพลในเชิงสังคม และสุขภาพอย่างมาก เพราะเกมนี้ทำให้คนเนี่ยออกมาเดินมากขึ้นจริงๆ มีงานวิจัยจากหลายประเทศที่ระบุว่าหลังจากการเปิดตัวจำนวนก้าวเฉลี่ยต่อวันของผู้เล่น เพิ่มขึ้นกว่า25%และผู้คนจำนวนมากเลยออกพบปะคนใหม่ๆผ่านกิจกรรมในเกมเช่นกัน อย่างไรก็ดีสิ่งที่ตามมานอกจากความสนุกและความตื่นเต้นจากการจับโปเกมอน ก็คือประเด็นดราม่าเรื่องของความปลอดภัยของผู้เล่น ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในข้อถกเถียงสำคัญที่สุดเกี่ยวกับเกมนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มันเริ่มโด่งดัง เพราะแม้ตัวเกมจะส่งเสริมให้ผู้เล่นออกไปเดินจริงๆ และออกกำลังกายมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ และเหตุการณ์เสี่ยงภัยในชีวิตจริงจำนวนมากทั่วโลก หนึ่งในประเด็นที่ใหญ่ที่สุดก็คืออุบัติเหตุทางถนน ผู้เล่นหลายคนมัวแต่จ้องหน้าจอมือถือเพื่อจับโปเกมอน จนไม่ทันสังเกตสิ่งรอบตัว มีรายงานผู้เล่นบางคนเดินข้ามถนนโดยไม่มองทาง บางคนเล่นขณะขับรถทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจริง ตัวอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเคยมีกรณีชายคนหนึ่งขับรถชนต้นไม้เพราะมัวแต่เล่นเกมระหว่างขับรถ และในญี่ปุ่นก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ขับรถบรรทุกที่เล่นโปเกมอนโกขณะทำงาน นอกจากนี้เนี่ยยังมีกรณีผู้เล่นหลายรายที่เดินตกน้ำลื่นล้มหรือเดินชนสิ่งกีดขวางเพราะมัวแต่จ้องหน้าจอโดยไม่มองทาง ซึ่งสื่อหลายแห่งถึงกับเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าโปเกมอนโก Accident อีกประเด็นที่เกิดขึ้นบ่อยในช่วงแรกคือการบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่อันตราย เนื่องจากระบบของเกมกำหนดให้โปเกมอนและโปเกสตอปปรากฏตามสถานที่จริง หลายคนจึงเข้าในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเข้า เช่นพื้นที่ราชการ สุสาน ฐานทัพ หรือแม้แต่บ้านคนอื่นเพียงเพื่อจับโปเกมอนหายากเท่านั้น มีเหตุการณ์หนึ่งในสหรัฐที่ผู้เล่น2คนถูกเจ้าของบ้านปิ้วๆเพราะเข้าไปในสนามหญ้าบ้านคนอื่นตอนกลางคืน โดยไม่รู้ว่าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้บุกรุก ขณะในประเทศอื่นเองเนี่ยก็มีกรณีคล้ายกัน เช่นมีผู้เล่นปีนรั้วเข้าไปในสถานที่ราชการ หรือเดินเข้าไปในพื้นที่ที่มีป้ายห้ามเข้า เพียงเพราะว่าเห็นโปเกมอนปรากฏบนแผนที่ นอกจากนี้โปเกมอนโกยังถูกวิจารณ์เรื่องของความเสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรม เพราะฟีเจอร์ที่บอกตำแหน่งของผู้เล่นบนแผนที่เปิดช่องให้มิจฉาชีพใช้หลอกล่อเหยื่อมาได้ มีรายงานหลายครั้งในช่วงปีแรกที่กลุ่มโจรใช้วิธีการหลอกล่อ เพื่อดึงดูดผู้เล่นให้มาถึงจุดใดจุดหนึ่งในที่เปลี่ยว และก็ทำการปล้นโทรศัพท์มือถือและของมีค่า เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เจ้าที่ตำรวจในหลายประเทศต้องออกประกาศเตือนให้ผู้เล่นระวังตัว โดยเฉพาะเมื่อเล่นเกมในเวลากลางคืนหรือในพื้นที่ไม่ปลอดภัย นอกจากเรื่องอุบัติเหตุและอาชญากรรมแล้ว ยังมีประเด็นมารยาททางสังคมที่ถูกพูดถึงอย่างมาก เช่นการที่ผู้เล่นจำนวนมากเข้าไปจับโปเกมอนในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอนุสรณ์สถานสำคัญทำให้หลายคนมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ เหตุการณ์เหล่านี้บีบให้ Niantic ต้องรีบแก้ไขโดยการลบโปเกสตอปและยิมออกจากสถานที่อ่อนไหวทางสังคม และเพิ่มระบบให้ผู้ดูแลสถานที่สามารถร้องขอให้ลบจุดเหล่านี้ออกจากเกมได้ ต่อมา Niantic ก็ได้ออกมาตรการเพื่อรับมือกับปัญหาความปลอดภัย เช่นการแสดงข้อความเตือนผู้เล่นทุกครั้งก่อนเริ่มเกมให้ระวังสิ่งรอบตัว และเพิ่มระบบที่ตรวจจับผู้เล่นกำลังขับรถอยู่หรือไม่ หากระบบพบว่ามีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เกมจะหยุดการเล่นชั่วคราวจนกว่าจะจอดรถ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการร่วมมือกับรัฐบาลท้องถิ่นและองค์กรความปลอดภัยในหลายประเทศ เพื่อให้การเล่นเกมเป็นไปอย่างเหมาะสมมากขึ้น อย่างไรก็ดี แม้ว่าตัวเกม Pokemon Go กำลังไปได้สวย แถมผู้เล่นก็ยังชื่นชอบและติดพันกันอย่างต่อเนื่องทว่าการมาถึงของสถานการณ์ล็อกดาวน์ทั่วโลกนั้นก็ส่งผลต่อเกม Pokemon Go อย่างมหาศาล เพราะเกมนี้มันต้องอาศัยการเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะสนุกกับมันได้ แต่การที่ต้องล็อกดาวน์และอยู่แต่ในบ้าน มันก็น่าจะทำให้ความสนุกของเกมนี้เลือนลางไปเลยทีเดียว ทันทีที่การระบาดเริ่มหนักขึ้น Niantic ประกาศเปลี่ยนแปลงชั่วคราว เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยยังสนุกกับตัวเกมอยู่ได้ แม้จะอยู่บ้าน เช่นการขยายระยะการตอบโต้กับโปเกสตอปและก็ยิมให้ไกลขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพอย่าง Incense ให้เรียกโปเกมอนได้ใกล้ๆบ้านนานขึ้น และเปิดตัวไอเทมใหม่คือ Remote Raid Pass ที่ช่วยผู้เล่นเข้าร่วม raid จากระยะไกลได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดจริงๆ วิธีการเหล่านี้ทำให้ผู้เล่นที่ปฏิบัติตามคำสั่งกักตัวยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมหลักของเกมได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงออกจากนอกบ้าน นโยบายชั่วคราวเหล่านี้เนี่ยถูกขยายตัวออกไปต่ออีกหลายเดือน และบางอย่างก็เก็บไว้เป็นฟีเจอร์ถาวรระดับหนึ่ง เพราะได้ผลจริงในการรักษาการมีส่วนร่วมของผู้เล่น ผลกระทบจากการล็อกดาวน์ต่อพฤติกรรมผู้เล่นเป็นไปใน 2 ทิศทาง งานวิจัยและการสำรวจชุมชนชี้ว่า โดยรวมผู้เล่นมีการเคลื่อนไหวน้อยลง ไม่ได้ออกค้นพบสถานที่ใหม่ๆเหมือนแต่ก่อน และการพบปะกันในโลกจริงก็ลดลงไปด้วย แต่ในทางกลับกันกิจกรรมทางไกล เช่นการเข้าร่วม raid แบบใช้ Remote Pass การแจกของขวัญผ่านระบบเพื่อน และการเข้าร่วมอีเวนต์กลับเพิ่มขึ้น ผู้เล่นหันมาให้ความสำคัญกับการสื่อสารออนไลน์ และกิจกรรมร่วมกันแบบระยะไกล ซึ่งเปลี่ยนลักษณะชุมชนจากการพบปะในสถานที่จริง ไปสู่การทำกิจกรรมร่วมกันผ่านหน้าจอแบบออนไลน์เป็นหลักในช่วงเวลาหนึ่ง ในแง่ธุรกิจผลลัพธ์ก็ออกมาน่าสนใจมาก แทนที่ทำให้ยอดผู้เล่นและรายได้ลดฮวบ เกมกลับสร้างรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ตัวหนึ่งของวงการเกมมือถือในปี 2020 ผู้เล่นหลายกลุ่มจ่ายเงินเพื่อซื้อ Remote Raid Pass และแพ็คไอเทมสำหรับการเล่นที่บ้าน ส่งผลให้รายรับของ Pokemon Go เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในปีที่มีการล็อกดาวน์ Niantic รายงานว่าเกมทำรายได้ระดับพันล้านเหรียญในปีนั้น และข้อมูลจากผู้ให้บริการวิเคราะห์ตลาดก็ระบุว่าการเติบโตของการใช้งานผู้เล่นอย่างเด่นชัด สะท้อนว่าการปรับระบบให้ผู้เล่นจากบ้านได้ช่วยเปลี่ยนต้นทุนเวลาออกนอกบ้านเป็นเม็ดเงินในเกมได้จริง การเปลี่ยนผ่านนี้ไม่ได้ราบรื่นทั้งหมด และมีการถกเถียงกันตามมาในภายหลัง ฟีเจอร์อย่าง Remote Raid ซึ่งช่วยได้มาในช่วงล็อกดาวน์กลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่และต่อมาถูกปรับสมดุล รวมถึงมีการขึ้นราคาและการจำกัดการเข้าร่วม จนมีเสียงวิจารณ์จากชุมชนเรื่องของการทำให้บางกิจกรรมต้องจ่ายเงินมากขึ้น และลดโอกาสสำหรับผู้เล่นท้องถิ่น หลังจากช่วงล็อกดาวน์ทั่วโลกจบลงไปในปี 2021 Niantic เริ่มทยอยยกเลิกฟีเจอร์หลายอย่างที่เคยเพิ่มเข้ามาในช่วงโควิด เช่นการขยายระยะในการไต่โปเกสต็อปและยิมจาก 40 เมตร ให้กลายเป็น 80 เมตร เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องเข้าใกล้เกินไป เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น Niantic ประกาศว่าจะปรับกลับมาให้เป็นระยะ 40 เมตรเท่าเดิม แต่สิ่งนี้เนี่ยกลับจุดชนวนความไม่พอใจในผู้เล่นทั่วโลก เพราะว่าระยะ 80 เมตรที่เคยเพิ่มเข้ามาในช่วงโควิด กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกมเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้พิการคนที่อยู่ในพื้นที่อันตราย หรือผู้เล่นที่อาศัยอยู่ในชนบทที่โปเกสต็อปมีน้อย หลายคนมองว่าการลดระยะลงเท่ากับทำให้เกมแคบลงโดยไม่จำเป็น จนเกิดเป็นแฮชแท็กบน X ขึ้นมาว่า Hear Us Niantic ซึ่งเป็นการรวบรวมเสียงของผู้เล่นจากทั่วโลก ผู้เล่นในแคมเปญนี้ไม่ได้แค่บ่นในโซเชียล แต่ยังรวมตัวกันเขียนจดหมายถึง Niantic โดยบอกเหตุผลว่าการคงระยะ 80 เมตร ช่วยให้เกมปลอดภัยขึ้น เข้าถึงได้มากขึ้น และไม่ขัดกับจิตวิญญาณของ Pokemon Go เพราะว่าการสำรวจโลกไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเดินเข้าไปในสิ่งที่อันตรายเสมอไป เสียงของแฟนเกมเนี่ยก็ดังมาก จนกลายเป็นกระแสระดับโลก มีแฮชแท็กติดเทรนด์และถูกสื่อหลายสำนักนำเสนอ แรงกดดันนี้เองเนี่ยทำให้Niantic ต้องมาแถลงการตอบรับอย่างเป็นทางการ โดยบอกว่าจะฟังความคิดเห็นของเหล่าผู้เล่น และจะตั้งทีมพิเศษขึ้นมาทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง ผลสุดท้ายคือบริษัทเนี่ยประกาศยกเลิกการลดระยะ และคงระยะ 80 เมตรไว้อย่างถาวร ซึ่งถือเป็นชัยชนะของชุมชนผู้เล่น และเป็นครั้งหนึ่งที่Niantic ยอมถอยตามเสียงเรียกร้องของแฟนเกมอย่างเป็นทางการ หลังจากเหตุการณ์นั้นเองเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างNiantic กับผู้เล่น Pokemon Go ก็ยังตึงเครียดอยู่ระดับหนึ่ง เพราะถึงแม้บริษัทจะยอมรับฟังในคอมมูในบางเรื่อง แต่ก็ยังคงเดินหน้าในแนวทางธุรกิจที่แตกต่างจากความคาดหวังแฟนเกมอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในเรื่องของอีเวนท์ที่ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าร่วม ซึ่งเริ่มถูกพูดถึงและวิจารณ์กันอย่างหนักในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ในช่วงแรกของเกม Pokemon Go อีเวนต์ต่างๆ มักเปิดให้ผู้เล่นทุกคนเข้าร่วมได้ฟรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปNiantic เริ่มทดลองจากกิจกรรมพิเศษที่เราใช้ ticket หรือว่า pass ในการเข้าร่วม เช่น Pokemon Go Fest หรือว่า Safari Zone แนวคิดของอีเวนต์แบบนี้ในตอนแรก ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าให้รางวัลที่คุ้มค่า เช่นโปเกมอนหายากหรือชิ้นส่วนไอเทมพิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปNiantic เริ่มจัดกิจกรรมพิเศษแบบนี้บ่อยขึ้น และแทบทุกครั้งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ จนผู้เล่นหลายคนรู้สึกว่ามันกำลังกลายเป็นเกมที่ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงอีเวนต์ ปัญหาหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การจัดการเก็บเงินเพียงอย่างเดียว แต่คือคุณภาพของอีเวนท์ที่หลายคนมองว่าไม่สมกับราคาที่ต้องจ่าย มีโปเกมอนให้จับน้อยกว่าที่โฆษณาเอาไว้ หรือมีปัญหาทางเทคนิคอย่างเกมค้าง เซิร์ฟเวอร์ล่ม ระบบไม่เสถียร ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าเสียเงินไปโดยไม่คุ้มค่า นอกจากนี้เนี่ยยังมีความไม่พอใจต่อการที่Niantic พยายามแบ่งแยกผู้เล่นออกเป็นกลุ่ม ระหว่างคนที่จ่ายเงินกับคนที่เล่นฟรี เช่นภารกิจจับโปเกมอนในตำนานบางตัวหรือว่า Exclusive Research ที่ปลดล็อกเฉพาะผู้ที่ซื้อตั๋ว ทำให้ชุมชน Pokemon Go ที่เคยรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นในช่วงแรก เริ่มเกิดช่องว่างระหว่างกันมากขึ้น สิ่งที่ทำให้กระแสนี้รุนแรงยิ่งขึ้น ก็คือ Niantic ยังคงผลักดันกิจกรรมลักษณะนี้อย่างต่อเนื่อง ผู้เล่นบางส่วนเข้าใจว่าบริษัทต้องมีรายได้ เช่นการจัดอีเวนต์พิเศษที่ต้องซื้อบัตรเพื่อปลดล็อกภารกิจ การเปิดจำหน่าย Raid Pass แบบพิเศษ ผู้เล่นบางส่วนเข้าใจว่าบริษัทต้องมีรายได้พัฒนาเกมต่อ แต่ก็รู้สึกว่าจุดสมดุลระหว่างความสนุกกับการหาเงินกำลังถูกทำลายไป หลายคนกล่าวว่าเกมที่เคยทำออกมาเพื่อสำรวจโลกด้วยความตื่นเต้นกำลังถูกแทนที่ด้วยระบบที่เน้นการจ่ายเงิน แม้จะมีเสียงวิจารณ์อย่างหนักแต่ Niantic เด็กก็ยังคงยืนหยัดในทิศทางนี้ โดยอ้างว่าการจัดอีเวนต์แบบจ่ายเงินช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถสร้างประสบการณ์ที่พิเศษและยั่งยืนมากขึ้น อย่างไรก็ตามในมุมมองของแฟนเกมหลายคน สิ่งที่ขาดหายไปคือจิตวิญญาณดั้งเดิมของ Pokemon Go ที่เน้นการผจญภัย การออกสำรวจ และการเชื่อมต่อระหว่างผู้คนมากกว่าการจ่ายเงินเพื่อคอนเทนต์ หลายๆคนก็เลยเริ่มทยอยลบเกมทิ้ง เมื่อการอัปเดตและทิศทางการพัฒนาของ Niantic เริ่มไม่เป็นที่ตามที่ผู้เล่นคาดหวังเอาไว้ จากเกมที่เคยให้ผู้เล่นออกไปสำรวจโลกจริงอย่างอิสระสนุกสนาน ได้กลายเป็นเกมที่ถูกมองว่าซับซ้อนเกินไป เน้นการจ่ายเงินมากเกินความจำเป็น แฟนๆ หลายคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเสน่ห์ดั้งเดิมของเกมที่เคยได้ Pokemon Go เป็นปรากฏการณ์ระดับโลก มันค่อยๆ จางหายไป แม้ Niantic จะพยายามกระตุ้นผู้เล่นกลับมาด้วยอีเวนต์ใหม่ๆ การเพิ่มโปเกมอนรุ่นต่อๆมา และการจับมือกับแบรนด์ใหญ่เช่น Starbucks และ McDonald's หรือว่า Google เพื่อสร้างกิจกรรมพิเศษในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก แต่ผลลัพธ์กลับไม่ยั่งยืน ผู้เล่นจำนวนมากรู้สึกว่าเกมขาดความสดใหม่ และบางส่วนก็เริ่มเหนื่อยหน่ายกับระบบที่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อทำกิจกรรมเดิมซ้ำๆ หลังจากนั้น Niantic เนี่ยก็พยายามสร้างเกมใหม่หลายเกมในแนว AR เช่น Harry Potter Wizards Unite และ Monster Hunter Now แต่ส่วนใหญ่กลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวัง ความล้มเหลวนี้ทำให้ Niantic เริ่มประสบปัญหาทางการเงิน และในปี 2023 บริษัทเนี่ยประกาศปลดพนักงานจำนวนมาก รวมถึงยกเลิกโครงการพัฒนาเกมหลายโปรเจกต์ที่ยังไม่เปิดตัว สถานการณ์ทางการเงินของ Niantic ก็เริ่มเปราะบางมากขึ้น แม้ Pokemon Go จะยังคงเป็นเกมทำรายได้สูงสุดในตลาดเกมมือถือ แต่กระแสของเกมเนี่ยก็ไม่ร้อนแรงเหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้เล่นประจำลดลงจากหลักร้อยล้านเหลือเพียงแค่ 30 ล้านคนต่อเดือน ไม่พอเท่านั้นตัวเกมยังต้องมาเจอประเด็นอย่างการเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครให้ดูแย่ลงกว่าเดิม จนทำให้ผู้เล่นกรนด่ากันหนักมาก อุตส่าห์สร้างตัวมาอย่างดีราวกับลูกรัก ดันโดนปรับให้กลายเป็นลูกใครก็ไม่รู้ แต่ไม่เพียงพอชดเชยความเสี่ยงจากการลงทุนขนาดใหญ่ที่บริษัททำไว้ในอดีต จนในที่สุดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึง เมื่อมีการรายงานว่ากลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ได้เข้ามาซื้อกิจการจากฝั่งเกมของ Niantic ด้วยเงินกว่า 3,500 ล้านดอลลาร์หรือราว 100,000 ล้านบาท แถม Niantic เนี่ยยังมีการปลดพนักงานทิ้งท้าย หลังจากการขายกิจการอีกด้วย ข้อตกลงครั้งนี้ทำให้เกม Pokemon Go และทีมพัฒนาทั้งหมด ถูกโอนถ่ายไปอยู่ภายใต้ Scopely บริษัทเกมมือถือรายใหญ่ที่เคยสร้างชื่อจากเกมอย่าง Monopoly Go ซึ่ง Scopely นั่นเองก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกับ Savvy Game Group บริษัทในเครือของกองทุน PIF ของซาอุอีกที การซื้อกิจการครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ของซาอุดิอาระเบียในการลงทุนในอุตสาหกรรมเกมทั่วโลก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศ และขยายอิทธิพลในวงการบันเทิงระดับโลก ฝั่งของ Niantic มองว่าการขายกิจการครั้งนี้คือโอกาสใหม่ในการพัฒนา Pokemon Go ให้เติบโตต่อไป โดยเอ็ดวูหัวหน้าทีม Pokemon Go กล่าวว่าการเปลี่ยนมือครั้งนี้จะช่วยให้พวกเขามีทรัพยากรและเสรีภาพที่มากขึ้นในการดูแลเกมในระยะยาว แต่ในสายตาของผู้เล่นหลายคน เหตุการณ์นี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงการสิ้นสุดของยุคหนึ่ง เพราะบริษัทที่เริ่มต้นจากความฝันของพัฒนาเกมเล็กๆ ที่อยากเชื่อมโลกจริงเข้ากับโลกเสมือน ได้ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือทุนยักษ์ระดับโลกแทน การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จึงไม่ได้เพียงแค่ดีลธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากยุคแห่งความฝันและนวัตกรรม มาสู่ยุคแห่งการลงทุนและผลกำไร ที่ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์สำคัญของ Pokemon Go ที่บอกเล่าเรื่องราวถึงความรุ่งเรือง ความผิดพลาด และการปรับตัวของหนึ่งในเกมที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกยุคใหม่นั่นเอง และเพื่อนๆล่ะเคยเล่นเกมนี้กันไหมหรือว่าชอบโปเกมอนตัวไหนกันมากที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของเกม Crossy Road ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ